โอเค ผมจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับ บางคนก็โหลดไม่เป็นนะ ไม่รู้เป็นอะไรมั้ง ผมว่ามันก็โหลดง่ายอยู่นะ แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ขั้นตอนแรก ปึ๊บ ไปเลยสัตว์ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ลิงก์เนี้ย ดาวน์โหลดลิงก์ โอเค ก็กดเข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะฮะ เนี่ยครับผม มันก็จะมาหน้านี้ครับผม จากนั้นนะครับผม ให้ทุกคนกดตรงนี้ ปึ๊บ เข้าไปหนึ่งที แล้วก็ มันจะมาที่หน้าติดตาม แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เข้ามาหน้านี้อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่นี้ ดาวน์โหลด ปุ่มเขียวๆเนี่ย ก็กดเข้าไปทีหนึ่ง แล้วก็ได้ นี่ไง ก็แบบมันก็ง่ายอะ ผมง่ายเกิน ดาวน์โหลดก็ได้ ทีนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จบคลิปครับ มันก็ดาวน์โหลดง่ายๆ บางคนมันกดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร คือแบบผมกดได้ทีเดียวอะ